ส่วนทางด้านสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลยนะคะ จัดกิจกรรมเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานประจำปี 2565 ค่ะ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงาน ให้เอื้อต่อการมีความสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลัก 4 ประการคือสะอาดปลอดภัยสิ่งแวดล้อมดีและมีสุขนิสัยค่ะ นายวงชัยชัยโยสหกรณ์จังหวัดเลยพร้อมด้วยข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย ร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานประจำปี 2565 ขึ้นนะคะ โดยได้ร่วมกันทำกิจกรรม 5 สอทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม และพัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อมสถานที่ทำงานร่วมกันและเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน มีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ที่บริเวณสำนักงาน ตลอดจนอาคารสำนักงานให้สะอาดสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย ทำให้เกิดความประทับใจแก่ผู้ที่มาติดต่อราชการค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการจัดกิจกรรมออกกำลังกายโดยกิจกรรมจะจัดขึ้นทุกวันพุธ กิจกรรมก็จะประกอบไปด้วยการเต้นแอโรบิกร่วมกัน การแข่งขันกีฬาของบุคลากรภายในหน่วยงาน เช่นการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิส วอลเลย์บอล และแบดมินตัน โดยจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในแต่ละสัปดาห์ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการขยับร่างกาย ส่งผลดีต่อสุขภาพ เพิ่มความยืดหยุ่น และก็ลดอาการตึงเครียดของกล้ามเนื้อ สามารถลดความเครียดได้ และก็ยังเป็นการพัฒนาสุขภาวะทางสังคมและอารมณ์และเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคลากรในหน่วยงานด้วยนะคะ อีกทั้งค่ะก็ยังมีการจัดซ้อมแผนและระงับอัคคีภัยเพื่อเตรียมพร้อมรองรับเหตุการณ์ เมื่อเกิดอัคคีภัยก็เป็นการป้องกันและลดความเสี่ยงต่ออัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น และเพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความสามารถเอาตัวรอดได้นะคะ หากว่าเกิดอัคคีภัยขึ้นค่ะ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลยได้ดำเนินการตามกรอบและทิศทางด้านการบริหารบุคคลให้สามารถรองรับการปฏิบัติภารกิจต่างๆ ตามยุทธศาสตร์และเป้าหมายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในมิติที่ 5 ในเรื่องของคุณภาพชีวิตและความสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงาน ส่งผลทำให้คุณภาพชีวิตการทำงานของบุคลากรในสังกัดดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ